ในชีวิตผมผิดพลาดมาหลายเรื่องมากๆนะครับ ในส่วนนี้เราจะขอพูดถึงเรื่องการลงทุนแล้วก่อนละกัน จะได้มีประโยชน์ต่อนักลงทุนที่เข้ามาฟังนะครับ ความผิดพลาดของผมที่มากที่สุดเลยในตลาดทุนก็คือ การที่เชื่อคนง่ายและไว้ใจคนผิด นะครับ เชื่อคนง่ายไว้ใจคนผิดอย่างไรคือเล่นหุ้นตามเขาว่า แล้วเชื่อว่าเขารู้ insight จริง ๆ พอทำแบบนั้นปุ๊บเราจะเกิด bias จะเกิดอคติแล้วว่าเฮ้ยมันต้องเป็นตามที่เขาว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนที่เขามาพูดให้เราฟังเป็นเพื่อนสนิทและเป็นคนใกล้ตัว เราจะยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้น เราจะเริ่มเสียวินัยในการเทรดไม่ทำตามสิ่งที่เราวางแผนมา ไม่ทำตามวินัยที่เราเคยทำมา ผิดทางก็ไม่ cut loss ยังคิดว่ามันจะขึ้นมากต่อไปขึ้นต่อไปขึ้นต่อไป ทั้งทั้งที่ราคามันลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูกราฟก็เห็นชัดอยู่แล้ว หรือต่อให้ไม่ต้องดูกราฟเราเห็นแล้วว่าราคามันถูกลงถูกลงถูกลง แนวโน้มมันคือขาลงชัดเจน แต่ในขณะนั้นเรายังเชื่อมั่นว่าเรารู้ insight มา เราเชื่อมั่นมา แล้วก็พยายามซื้อต่อไปซื้อต่อไป แล้วพอทำแบบนั้นมากๆเข้าปุ๊บเราจะเริ่มรู้สึกว่าจะ cut loss ก็ขาดทุนเงินจำนวนมาก เราจะทำใจไม่ลงทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนติดอยู่ในกับดักอะครับ เหมือนผมวิ่งอยู่ในวงเวียนของเหมือนเป็นหนูตัวหนึ่ง พยายามจะหาทางรอด แต่ก็อยู่ในวงจักรเหมือนเดิม เอาเงินเติมไปแล้วราคาก็ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายก็ขาดทุนหนัก โดนไปมากกว่า สิบห้า ล้านบาทในช็อตเดียว ซึ่งทำให้ผมแทบจะพังเลยในตอนนั้น จากเงินทุนที่มี สามแสนต้นเข้ามาในตลาด มีประมาณเกือบ ยี่สิบ ล้าน แล้วโดนช็อตเดียวไป สิบห้า ล้านกว่าบาท เหลือเงินติดตัวแค่ สามถึงสี่ ล้าน ข้อดีในส่วนนี้คือ ในวินาทีสุดท้าย ผมยังมีสติที่ว่าเอาวะ เหลือเงินน้อยๆยังดีกว่าหมดตัว ผมจึง cut loss ออกมาทั้งหมด ไม่เสียวินัยในการเทรดในครั้งสุดท้ายในวินาทีสุดท้าย หลังจากนั้นทำไมผมถึงกลับเข้ามาใหม่ได้ ง่ายๆเลยครับ ครอบครัว เราเข้าไปตลาดเพราะหวังเงิน หวังกำไรเพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัว เราไม่มีกินไม่เป็นไร แต่ในขณะที่ผมต้องดูแลครอบครัวผมทั้งแม่และน้องสาว ผมรู้สึกว่าผมหยุดไม่ได้ ผมล้มไม่ได้ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือทำการบ้านให้หนักขึ้น พึ่งพาตัวเองให้มากขึ้น และช่วยเหลือตัวเองให้มากขึ้น หลังจากนั้นแล้วหาว่าสิ่งใดที่ทำให้ผมอยู่รอดได้จริง ๆ จึงมาหาจากกราฟเทคนิคอลและค่อยๆเก็บเกี่ยวว่าเราทำอะไรแล้วกำไร เราก็ทำซ้ำไปแค่นั้นทำซ้ำทำบ่อยๆทำไปเรื่อยทำให้น่าเบื่อจนกลายเป็นท่าไม้ตายของเรานะครับทำให้ผมกลับมาในวันนี้ได้ ฉะนั้น เมื่อเราผิดพลาดเมื่อเราล้มเหลว เราไม่ต้องไปมองหาว่าเรารักใครนะครับ ไม่ต้องไปมองแค่ตรงนั้น มองว่าเราต้องการช่วยเหลือใคร เราต้องการให้ใครอยู่รอดได้ นั่นคือครอบครัว เราพยายามทำตรงนั้นนะครับ ให้มากที่สุด ถ้าทำเพื่อตัวเองคุณจะทำได้แค่ ขีดจำกัด แต่ถ้าคุณทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัว คุณจะมีแรงใจไม่จำกัด และคุณจะไม่มีวันท้อ เพราะว่ามันมีกำลังใจที่ใหญ่หลวงที่คุณต้องทำต่อไป ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าล้มเหลว ท้อแท้มากที่สุด พยายามคิดให้ได้ครับว่าคุณต้องการทำสิ่งนี้ นอกจากตัวคุณเองเพื่อใคร ถ้าเป็นคนที่คุณต้องการช่วยเหลือเขามากที่สุด คุณจะมีแรงใจมาสู้กับปัญหาต่างๆ ได้ไม่รู้จบ และสุดท้ายคุณจะเป็นผู้ชนะในครั้งสุดท้าย ขอให้พยายามต่อไปครับ เหมือนที่ผมทำมาแล้ว ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับผม ผมเชื่อในตัวพวกคุณครับ